ปัญญานะคะ สาสิน วันนี้มีประสบการณ์จากที่ทำงานโรงงานเก่าแล้ว ทีนี้บังเอิญตอนใกล้เลิกกะปิดกะทำงานก็ได้ไปจับปลั๊กไฟ แล้วอยู่ๆก็เหมือนมีอะไรดลใจปัดมือเราออกไม่ให้โดนไฟไฟดูดแบบ
ดูดหนัก
ดูดหนักก็คือแบบว่าไม่งั้นก็คงจะโดนจะตายไปได้ได้แล้ว แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าแบบพอขอเรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องงานก็
งานใหม่
ที่ใหม่ก็ได้ได้อย่างทันใจภายในหนึ่งอาทิตย์เลยรวดเร็ว
อืม
แต่ของคนอื่นๆที่เขารอมาประมาณสองสามอาทิตย์ยังไม่ได้เลยยังต้องรอคิวค่ะแต่ความรู้สึกคือรู้สึกดีมากจากที่ได้ทำงานหนักๆจากหนักได้มาเบาลงก็ดีขึ้นค่ะ
อืม
คือขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่ทำให้ชีวิตของหนูดีขึ้นไม่เหนื่อย
แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ไม่หนัก
แล้วก็ไม่หนักด้วยค่ะ
นี่ นี่ขอบคุณพระเจ้าเนาะ
ขอบคุณนะคะ